แต่รีฮันน่าค่ะไม่สามารถต้านทานแรงปรารถนาของหัวใจได้ เธอเลยส่งข้อความกลับไปหาคริสบาวค่ะ แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยก็เริ่มกลับมาคบหากันหลังจากนั้น แล้วก็จะเลิกกันอีกเมื่อไหร่นี้เราก็ไม่รู้อีกนะ
นะ ก็อย่างที่บอกน้ำพริกถ้วยเก่าเนี่ยมันก็คงยังแซบอยู่เหมือนเดิมแต่จะแซบมากน้อยแค่ไหนมีแค่เขากับเธอเท่านั้นที่รู้นั่นคือนะรีฮันน่ากับคริสบาว
คริส ใช่แล้วค่ะ
ส่วนคนที่เป็นของคนของเขาและคนของเธอก็ต้องแยกแยะกันไปตามระเบียบ
<laughs>
นะก็ต้องรอดูต่อไปอย่างที่เบลบอกนะคะว่านะการกลับมารักกันครั้งนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับผีเน่า
คริส กับโลงผูเขาเรียกได้ว่าได้เป็นการเนี่ยนะคะปลุกตำนานให้ทั้งคู่เนี่ยคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
กละ ฉันชอบจริงๆเลยอะสำนวนนี้
เอ
ลงผูกกับผีเน่าเนี่ยมันเข้ากันดีจริงๆนะคืออย่างที่บอกว่าตัวคริสเองเนี่ยก็ทำให้รีฮันน่าเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจเนี่ยมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว
อ ถูก คือแบบนอกจากจะทำให้เจ็บช้ำใจแล้วยังทำทางร่างกายอีกด้วย
ร่างกาย แต่ว่ามันต้องมีอะไรดีสิทำให้ทำให้รีฮันน่าถึงอยากจะกลับไปหวนอีก
ทางที่ต่างคนเนี่ยก็ต่างรับรู้ว่าเลิกลากันไปปุ๊บต่างคนก็ต่างมีคนใหม่แต่ว่ายังไม่วายแอบติดต่อกันจนกระทั่งทำให้แฟนใหม่ของคริสบาวเนี่ยถึงกับแบบเฮ้ยฉันทนไม่ได้แล้วนะฉันมีหลักฐานทุกอย่างว่าเธอเนี่ยยังกลับไปติดต่อกับรีฮันน่าอยู่
ก็ต่างมีคนใหม่ ค่ะ หึงหวง ใช่ เธอยังมีเยื่อใยอยู่แล้วฉันที่อยู่ข้างๆเธอล่ะเป็นตัวอะไร
ถูกต้องแล้วก็มาด้วยเนี่ยโพเอาภาพก้นเนี่ยโพลงอินสตาแกรมอีก
นะ อ่าฮะ โอ้โหนะเชื่อเขาเลยจริงๆนะสำหรับคริสบาวนี้รอดูกันต่อไปแล้วกันนะคะว่าคู่นี้สรุปแล้วว่านะคะจะกลับมาลงเอยกันเหมือนเดิมหรือว่าจะเป็นเพียงแค่รักฉาบฉวยเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
มาต่ออีกหนึ่งข่าวดีกว่าค่ะงานนี้นะคะเป็นใครก็ต้องมึนตึบหรืออาจจะต้องแบบว่าพิจารณาตัวเองนะคะว่าน้ำยาเนี่ยนะคะยังดีอยู่หรือเปล่านะคะสำหรับหนุ่มจัสตินทิมเบอร์เลคค่ะนะคะเขาบอกว่างานนี้จัสตินอาจจะต้องโดนตึบแน่ๆ ถ้าภรรยาสาวคนสวยเนี่ยออกมาขู่ว่าถ้าน้ำยาเธอบูดอีกฉันจะหาผัวใหม่นะ
เป็นผู้ชายเจ็บนะคำนี้
เจ็บนะเขาบอกว่าวันนี้ค่ะในเว็บไซต์ของสยามดาราลงแบบนี้เลยนะคะจะมีลูกหรือโดนทิ้งมึนตึบจัสตินเครียดบิลขู่ฝ่อรอบสุดท้ายก็บอกว่าผู้หญิงเราเนี่ยแต่งงานแล้วนะก็อยากจะมีลูกกันทุกคนนะคะก็ไม่แปลกที่เจสสิก้าบิลนางเอกสาวสุดเซ็กซี่ถึงตกเป็นข่าวสะกิดจัสตินทิมเบอร์เลคสามีรูปหล่อเอวพริ้วเนี่ยนะคะให้ก้มหน้าก้มตาตั้งใจทำการบ้านหน่อยนะคะเพื่อผลิตทายาทคนแรกของเขาเสียทีเหตุอายุเนี่ยก็ล่วงเลยเลข3มาแล้วนะคะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีลูกไม่ทันใช้ค่ะทั้งยังทำให้ชีวิตคู่เนี่ยไม่คืบหน้าไปถึงไหนอีกนะคะแหล่งข่าววงในนะคะยังแฉอีกว่าสาวบิวจริงจังกับเรื่องการผลิตทายาทของเธอมากถึงขั้นนะคะหากว่าทีมเบอร์เล็กนะคะยังมัวแต่ยึกยัก อาจจะไปหาผัวใหม่ให้รู้แล้วรู้รอดไป
ในเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยฉันอยากมีลูกจะขาดแล้วแต่เธอเนี่ยทำไม่รู้ว่าไม่ขยันทำการบ้านหรือว่าไม่มี
หรือว่าน้ำยาบูด
หรือว่าไม่มีน้ำยากันแน่
งานนี้นะคะจัสตินได้ฟังแบบนี้แล้วก็ร้อนร้อนหนาวหนาวกันเลยทีเดียวเขาบอกว่าบิลนะคะปัจจุบันเนี่ยอายุ 32 ปีแล้ว และก็น่าจะเป็นผู้หญิงที่สาวๆ หลายคนอิจฉาที่สุด เพราะแน่นอนเธอได้ครอบครองผู้ชายที่หล่ออีกหนึ่งคนของโลก อย่างจัสตินทิมเบอร์เลก
ใช่ค่ะ
เถียงสิว่าไม่หล่อ
ไม่เถียงเลย
หล่อมาก
ใช
และช่วงจังหวะที่เขาเอวพริ้วเนี่ยพริ้วจริงๆส่ายสะโพกเนี่ยนะจ๊ะ
่ ค่ะ คือแบบเอ้ย ดูแต่แบบข้างล่างแล้วทีเนี้ย
แล้วเขาบอกว่านะจัสตินทิมเบอร์เลกเนี่ยดารานักร้องหนุ่มรูปหล่อวัย 33 ปีเนี่ยพวกเขาแต่งงานกันตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2012 ค่ะ แต่กระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่มีแววนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยจะมีลูกกันสักที และมันก็กลายเป็นประเด็นปัญหาที่ทำให้เตียงนอนของทั้งคู่เนี่ยเริ่มที่จะสั่นสะเทือนซะแล้วค่ะ ไม่ใช่เฉพาะประกอบการกิจ แต่ขาเตียงเนี่ยโยกทันทีและก็หักจะอาจจะหักดังโครม หากจัสตินยังเมินเฉยไม่เร่งรีบทำการบ้าน เขาบอกว่านะคะหนังสือนะ The Enquirer นะอ้างแหล่งข่าวว่าบิลนะหรือเจสสิก้าบิลนะคะออกการไม่พอใจมาก ๆ ที่ทิมเบอร์เลกไม่เดินหน้าสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเสียทีนำไปสู่การมีปากเสียงกัน เพราะประเด็นหลักนั่นก็คือ ฝ่ายชายอิดออดและลังเล ทั้งที่บิลเคยเชื่อว่าตัวเองจะต้องตั้งท้องภายในปี 2013 หลังจากแต่งงานได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น
อือฮะ
แหล่งข่าวกล่าวว่าเจสสิก้านะรบเร้าให้สร้างครอบครัวมาโดยตลอด และตอนนี้เธอก็เหลืออดเต็มทีแล้ว เธอยื่นคำขาดกับสามีว่า หากเขายังไม่เปลี่ยนท่าทีก็เลิกกันไปดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ชัดเจน
ถูกต้อง
ไม่ต้องถามคำถามอะไรมาก
ตั้งแต่แบบ
2012
อัปเดตข่าวมาอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเจอแบบนี้นะที่จะเลิกลากันเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยไม่มีน้ำยาเออ
ถูกต้องค่ะเขาบอกว่าแค่นั้นไม่พอค่ะ แหล่งข่าวยังพูดอีกค่ะน้องเบลคะบอกว่า
ค่ะ
มันทำให้จัสตินเนี่ยเริ่มมีสติขึ้นมา โดนขู่นะ
คือเอาง่ายๆเธอจะยอมมีลูกหรือว่าเธอจะเลิกกับฉัน
หรือจะให้ฉันไปหาสามีใหม่ ให้เลือกเอามีไม่กี่ทาง
เออ ที่เจ็บที่สุดก็คือถ้าไม่ยอมถ้าไม่มีทำให้ฉันไม่มีลูกสักทีฉันเปลี่ยนผัวใหม่แล้วนะเออ
ใช่ อันนี้เจ็บมาจัสตินเลยบอกว่ารีบมีสติทันทีเลยค่ะ
<laughs>
เพราะแม้ว่าเขาจะกลัวการเป็นพ่อคนเอามากๆนะ
ค่ะ
แต่เขาก็รักเจสสิก้า และยินดีที่ทำทุกอย่างเพื่อเจสสิก้าเอาไว้นะคะรั้งให้เจสสิก้าอยู่กับเขาตลอดเวลาค่ะ และประเด็นนั้นก็คือเขารู้ว่างานนี้เจสสิก้าเอาจริงแน่นอนค่ะ
อือฮึ
เขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องออกไปตามนั้น คือพูดง่ายจัสตินแนะนำนะ ถ้ารักและรั้งอยากจะรั้งเจสสิก้าไว้ พอปิดไฟปุ๊บหันมองหน้ากันปุ๊บเจสสิก้ามอง
รีบทำกันบ้านเถอะค่ะ
รีบทันทีเลย ไม่ต้องให้เจสสิก้าหลับหรือไม่ต้องให้เจสสิก้ามองหน้าเธอเธอสะกิดเจสสิก้าเธอ
อืม เป็นฝ่ายลุกเองเลย
<laughs> อย่ามัวแต่อิดรอนเพราะว่างานนี้แหล่งข่าวใกล้ชิด
เมียเธอมีผัวใหม่แน่
บอกเลยว่าเจสสิก้าเอาจริงนะจ๊ะเพราะว่าแต่งงานกันตั้งแต่ปี
ๆค่ะ
2012 น้องเบล
โอ้โห
เดือนตุลาคมถ้า
แล้วนี่ 2013แล้วนะ
นี่ 2014
เออ
เดือนตุลาคมที่ถึงนี้ครบ2 ปี
ตายแล้ว
ถ้าภายใน 2 ปีนี้หรือในตุลาคมนี้เจสสิก้าบอกว่านะจัสตินไม่เร่งทำการบ้านเธอมีผัวใหม่แน่นอนเจสตินไอจัสตินจ๋าเธอฟังให้ดีนะจ๊ะและที่สำคัญเขาบอกว่าเหตุผลอีกหนึ่งอย่างที่เจสสิก้าบิลอยากให้จัสตินมีลูกมีเต้าทั้งทีเนี่ยเพราะว่าเธอไม่สบายใจกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเขาแม้ว่าจะแต่งงานกันแล้วก็ตามแต่ว่าตัวจัสตินเองยังติดชีวิตเหมือนว่าตัวเองเป็นหนุ่มโสดอยู่ยัง happy ยังปาร์ตี้ยังหลั่นล้ายังเอวพริ้ว
เออ ยังชอบเที่ยวเหมือนแบบลืมไปหรือเปล่าว่าแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะ
ใช่และที่สำคัญนะคะยังเอวพริ้วกับสาวๆไม่เลือกด้วย
เออ
งานนี้เจสสิก้าต่อให้รักแค่ไหนถ้าสามีไม่ซื่อสัตย์แล้วคิดจะนอกใจตลอดเวลาเจสสิก้าบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเหมือนกัน
เออ
ให้เลือกเอามีอยู่สองทางเลือก
คือไอ้ประเด็นแรกเนี่ยจริงๆแล้วแบบถ้าสามีไม่มีน้ำยาเนี่ยอาจจะไม่ถึงกับขั้นเลิกแต่ว่าด้วยพฤติกรรมของจัสตินทิมเบอร์เลก
แต่ฟังดูแล้ว ที่เอวพริ้วแบบนี้
เอวพลิ้วใส่กับสาวๆคนนู้นคนนี้นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เจสสิก้าเนี่ยนะคะอยากมีน้องเร็ว
มันน่ากลัว ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยรู้สึกของความเป็นพ่อรู้สึกว่าตัวเองต้องมีหน้าที่ความรับผิดชอบมากขึ้น
ๆอือหือ
แล้วก็หยุดเอวพริ้วสักที
ใช่แล้วค่ะ
งานนี้นะคะฟังแบบนี้แล้วนะคะจัสตินจะว่าอย่างไรถ้ามีความเคลื่อนไหวเกาะติดแน่นอนแต่เชื่อเธอร้อยทั้งร้อยผู้หญิงนะคะน้องเบลเราเป็นผู้หญิงเองนะผู้ชายเนี่ยไม่เชื่อหรอกว่าผู้หญิงเนี่ยร้ายสุดตอนไหนรู้ไหม
อือหือ
ตอนที่ผู้หญิงพูดคำขาด
ใช่
เธอคิดว่ารู้ไหมผู้ชายจะคิดว่าอุ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวง้อก็หาย
เออ
ลองดูลองดูลองฉันยื่นคำขาดดูแล้วเธอจะรู้
ยื่นคำขาดไปแล้วนะจ๊ะว่าจะเปลี่ยนสามีเนี่ยเอาสิ
ลองดูลองดูนะคะไอเปลี่ยนเตียงน้อยแต่เปลี่ยนสามีเนี่ยนะจัสตินต่อให้รักแค่ไหนก็เถอะถ้าเธอยังไม่ขยันทำการบ้านและหยุดเอวพริ้วกับสาวคนอื่น
เออ แต่ถ้าสมมติเปลี่ยนจริงๆเนี่ยจัสตินต้องเป็นฝ่ายที่แบบอายนะ
จริง
เนาะน้ำยาไม่มีแล้วจนถึงขั้นภรรยาหนีไปมีแฟนใหม่
ใช่อายอายแน่ๆนะเอาว่ากันไปรอดูกันต่อไปแล้วกันนะว่าคู่นี้จะเป็นอย่างไรไม่แน่วันนี้อ่านข่าวไปพรุ่งนี้เจสสิก้าบิวแถลงข่าว
ใช่ไหม ค่ะ ท้องเลยจ้า
ท้องแล้วจ้า <laughs> แสดงว่าจัสตินมีน้ำยาจริงๆนะจ๊ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ